ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสดธนบุรีเย้ วันนี้เราจะซื้ออะไรนะ วันนี้เราก็จะซื้อผักนะทุกคน นี่คือผักต่างๆ นี่คือหัวหอมสามสิบห้าบาท แล้วก็มี มัน แล้วก็มีมะเขือเทศ เมื่อกี้เราก็ไปซื้อผักมาร้านทุ่งทุ่งดินดำนะทุกคน นี่เลย เรากำลังเลือกหัวหอมอยู่ นี่หัวหอมม่วง จะลักษณะแบบนี้ เข้ากับสีเล็บเลย เราก็ซื้อขิงไปทำปลานึ่งต่างๆนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ร้านป้าอัมพรนะทุกคน มันก็จะขายผักต่างๆ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูว่ามีผักอะไรบ้าง เริ่มจากโซนนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ มะเขือเทศเหลือง นี่มะเขือเทศเหลืองนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็น มันต่างๆ อันนี้คือมันม่วง แล้วก็จะมีเป็นเผือกนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟักทองสามสิบบาท ตรงนี้เขาก็ตกแต่งสไตล์ไม้ต่างๆนะ นี่แครอท นี่ก็จะเป็นผักใหม่ๆนะทุกคน นี่เลย เป็นตลาดที่เดินแล้วไม่ร้อน เดินแล้วมันแบบรู้สึกเย็นมากเลย ที่ตลาดเราก็จะมีเป็นข้าวบาเล่นะทุกคน อันนี้ถุงหนึ่ง ทุกคนมีแป้งทำขนมด้วย เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดู แป้งทำขนมปัง แป้งทำเค้ก แป้งทำเค้ก แป้งอเนกประสงค์ แล้วก็แป้งอบกรอบ มีด้วยนะทุกคน ร้านจำหน่ายลูกชิ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเครื่องปรุงทุกชนิด อยู่ตรงโชห่วยต่างๆ เราก็มาซื้อไข่นะทุกคน ปกติเราจะกินไข่เอสเพียว ดูซิว่ามีไข่เอสเพียวหรือเปล่า นี่เหลือแพ็คสุดท้าย เอสเพียวเหลือแพ็คสุดท้ายนะ ร้านขอไข่ขายดีนะทุกคน ดีมากเลย กำลังเลือกไข่เป็ดอยู่นะทุกคน นี่มีเต้าหู้ด้วย เอาไว้ทำแกงจืดก็ได้ ร้านซูโม่